คอลัมน์พูดจาภาษาโลก วันส่งท้ายสวัสดีปีใหม่ หวังว่าวันนี้คงไม่สายเกินไปที่ผมจะทักแฟนคอลัมน์ด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้เจอกันในรอบปีใหม่ แต่ผมมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่า ถ้าเราเจอกันบ่อย ถ้าเราเจอกันทุกวันหลังปีใหม่ มันต้องผ่านกี่วันกี่อาทิตย์ ที่ผมยังสามารถทักคนด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่ ผมไม่รู้ว่ามีกฎเกณฑ์อะไรชัดเจนหรือไม่ แต่ผมรู้แน่ๆว่าหลังวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คงต้องเริ่มเลิกทักคนด้วยคำว่าสวัสดีปีใหม่ หรืออย่างเต็มที่หมดอาทิตย์หน้านี้คงใช้ต่อยาก สำหรับเทศกาลปีใหม่รวมถึงคริสต์มาส มันเป็นอันเข้าใจว่าเป็นเทศกาลฉลอง เทศกาลรวมญาติ รวมเพื่อน เทศกาลพักผ่อน และสิ่งสำคัญที่สุด เทศกาลเพิ่มน้ำหนัก เพราะมีแต่กินกินกิน และกิน ไม่ใช่กินอย่างเดียวครับกินดื่ม กินดื่ม กินดื่ม และกินดื่ม ดังนั้นเมื่อหมดเทศกาลเมื่อไหร่ อย่าตกใจถ้าเผื่อเสื้อผ้าคับนิดหนึ่ง อย่างไรก็แล้วแต่อาหาร วงเล็บ และสุรา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ผมจึงพูดอยู่เสมอว่า เวลาผมเจอชาวต่างชาติและมีโอกาสนั่งคุยกัน ผมมักจะถามเขาว่าเมื่อเขาห่างจากบ้านนานๆ วงเล็บ ไม่ต้องถึงขนาดเป็นปี แค่ห่างจากบ้านอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้เวลากลับถึงบ้าน สิ่งแรกที่เขาต้องกินคืออะไร สิ่งที่เขาโหยหา สิ่งที่อยากกินมากที่สุดคืออะไร เพราะอะไร ทำไปเล่นไปครับ คำถามง่ายๆนี้จะได้คำตอบลึกซึ้งมาก จะได้คำตอบที่คำตอบพูดจากใจ พูดไปหลับตาไป และนึกถึงอาหารที่เล่า รสชาติอาหารจะผ่านคำบอกเล่า ผ่านการอธิบาย และผ่านปฏิกิริยาของคนเล่า สำหรับผมเป็นวิธีเข้าใจเขา เข้าใจวัฒนธรรมเขา และเข้าใจประเทศเขาได้ดีมากเพราะไม่ต้องพูดถึงชุดประจำชาติ ประวัติศาสตร์ การเมือง หรือสังคม เพราะเขาอาจจะไม่ได้สัมผัส อาจไม่ลึกซึ้ง หรืออาจไม่สนใจก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารที่เขาชอบ คุณได้สัมผัสถึงเนื้อแท้ของเขาเลย ยกตัวอย่างเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว ผมมีโอกาสอยู่ลาว2รอบ รอบละ2อาทิตย์ ซึ่งทำให้ผมได้สัมผัสและรู้จักประเทศลาวมากกว่า และใกล้ชิดกว่าเดิม ในคณะที่ไปด้วยกัน มีทั้งฟิลิปปินส์ อินโด และเวียดนาม วงเล็บ รวมถึงฝรั่งและคนลาวผมถามในคณะคำถามยอดฮิตของผมและตามเช่นเคย ผมได้คำตอบสารพัดต่างๆนานาที่บ่งบอกถึงตัวตนแท้จริงของเขา ซึ่งเป็นประโยชน์และทำให้การสนทนาราบรื่น และสิ่งสำคัญคือทำให้เราเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ผมอธิบายว่าส่วนใหญ่อาหารที่คนไทยนึกถึงเวลาห่างบ้านนานๆ คือส้มตำ กะเพราไก่ไข่ดาว วงเล็บ สำหรับผมคือก๋วยเตี๋ยวเรือและก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ผมก็หันไปทางคนลาวถามเขาว่าคนไทยกับคนลาวมีความใกล้เคียงกัน และในหลายเรื่องเหมือนกันแต่บางเรื่องแตกต่างกันไป ถ้าคนไทยมีกะเพราไก่ไข่ดาวที่เป็นอาหารโหยหาเวลาห่างบ้านนานๆ กะเพราไก่ไข่ดาวของคนลาวคืออะไร เขาตอบชัดเจนว่าก็กะเพราไก่ไข่ดาวพี่ อ้าว ผมก็นึกว่าจะมีกะเพราไก่ไข่ดาวเวอร์ชันลาวเสียอีก แต่ไม่กะเพราไก่ไข่ดาวที่เรากินที่เป็นอาหารสิ้นคิดของคนไทย เป็นอาหารสิ้นคิดของคนลาวเช่นเดียวกัน แถมความรู้อีกนิดหนึ่ง เวลาไปสั่งก๋วยเตี๋ยวที่ลาว อย่าแบกความวุ่นวายและความยุ่งยากของคนไทยไปด้วยนะครับ การสั่งก๋วยเตี๋ยวที่ลาวแค่สั่งชามเล็กหรือชามใหญ่เท่านั้นครับ พอผมเดินเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว พยายามถามเขาว่ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง เขาชี้ไปที่กระดานที่เป็นเมนูเขียนสั้นๆง่ายๆว่า Big Bowl กับ Small Bowl ง่ายดีครับ พอเล่าให้คนลาวในคณะฟังเขาหัวเราะและบอกว่าใช่เลยพี่ เวลาพวกเราจะกินก๋วยเตี๋ยวในไทยมันปวดหัวมันวุ่นวายจริงๆ เขาบอกว่าการสั่งก๋วยเตี๋ยวในไทยมีข้อแม้เยอะ มีข้อเรียกร้องเยอะ ประเภทใส่ลูกชิ้น ใส่หมูสับ เอาเครื่องในไม่เอาเครื่องใน เอาถั่วงอกไม่เอาถั่วงอก แห้ง น้ำ ขลุกขลิก สารพัดต่างๆนานา แต่ที่ลาวไม่เลยนะครับ มีแต่ Big Bowl กับ Small Bowl จบง่ายดีและอร่อย ที่ผมหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะแต่เดิมผมตั้งใจเขียนเรื่องประเทศแต่ละประเทศเขากินอะไรกันเป็นอาหารประจำเทศกาลปีใหม่ เขากินอาหารอะไรกันที่เป็นสัญลักษณ์ปีใหม่ หรือกินอาหารอะไรที่เชื่อว่าจะนำโชคตลอดปีใหม่ ถ้าคริสต์มาสมีไก่งวงปีใหม่มีอาหารประจำเทศกาลไหม ผมเลยพยายาม search หาปรากฏว่าหลายประเทศมีอาหารประจำปีใหม่ ผมเลยตั้งใจจะเขียนวันนี้ เพราะได้ข้อมูลและตัวอย่างที่น่าสนใจ เพื่อมาแชร์กันแบบวิถีของคอลัมน์นี้ครับ ในข้อมูลที่ผมหามาเริ่มต้นที่ญี่ปุ่น แหล่งข้อมูลมาจาก National Geographic เลยมีความน่าเชื่อถือจริง เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นนั้นมีกลุ่มอาหารและอุตสาหกรรมอาหารเกี่ยวข้องกับเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะเรียกว่าโอเซชิยูริ ที่เริ่มเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว National Geographic บอกว่าอาหารที่คนญี่ปุ่นนิยมและต้องกินให้ได้ช่วงเทศกาลปีใหม่ คือกามาโบโกะ เนื่องจากขนมชนิดนี้มีสีและรูปทรงคล้ายๆกับพระอาทิตย์ขึ้น วงเล็บซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ในคอลัมน์บอกว่ากามาโบโกะจะนำความโชคดีตลอดทั้งปีใหม่ และเป็นสิ่งแรกที่คนญี่ปุ่นต้องกินให้ได้ทุกปีใหม่ครับ ผมถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ เป็นความรู้รอบตัวที่ผมอยากจะแชร์กับแฟนคอลัมน์ครับ แต่ระหว่างที่ผมกำลังจะเริ่มเขียนคอลัมน์ในวันนี้ แฟนเก่าผม วงเล็บที่เป็นคนญี่ปุ่น ส่งข้อความ Happy New Year Job ให้ผมพอดี ผมเลยอยากรีบอวดความรู้ใหม่ของผมกับเขาโดยทักว่า Happy New Year to you too. Have you had your Kamaboko yes? ผมนึกว่าเขาจะทึ่งและชื่นชมความรู้รอบตัวของผม แต่เขาดันทักกลับว่า กามาโบโกะ What's the hell? ผมเลย capture จอ ส่งข้อมูลที่ National Geographic เขียนเรื่องนี้ให้เขาดู เขาตอบเลยว่า Japanese don't eat this. They only sell it to tourists. อ้าว ผมเลยไม่กล้าเขียนคอลัมน์เดิมที่ผมตั้งใจจะเขียน เพราะไม่รู้ว่า National Geographic รายงานผ่านสายตาคนญี่ปุ่น หรือผ่านสายตาคนต่างชาติกันแน่ ทำให้ผมย้อนกลับไปคิดเรื่องอาหารที่โหยหาเวลาห่างบ้านนานๆ ตอนเพื่อนในกลุ่มถามผมกลับว่าผมโหยหาอะไรบ้างเมื่อห่างบ้านนานๆ ก่อนที่ผมจะตอบเขา เขาตอบให้ผมเสร็จ ผัดไทย ต้มยำกุ้ง บอกว่าจริงๆแล้วคนไทยไม่ได้กินผัดไทยกับต้มยำกุ้งเยอะขนาดนั้น ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างไร แต่ผัดไทยกับต้มยำกุ้งไม่ได้เป็นสิ่งแรกที่ผมจะต้องกินให้ได้เมื่อห่างบ้านนานๆ ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบ ผมชอบครับ แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น และผมสารภาพว่าตอนผมหันหลังไปถามคนลาวว่าเขาโหยหาอาหารอะไร ผมนึกว่าเขาจะตอบว่าส้มตำ แต่ปรากฏว่าไม่ เขาโหยหากะเพราไก่ไข่ดาว เลยทำให้ผมสงสัยว่าอาหารนำโชค อาหารคู่กับปีใหม่ของไทยเรานั้นมีไหมครับ หวังว่าใน National Geographic เขาคงไม่ได้เขียนว่าพวกเราต้องกินผัดไทยและต้มยำกุ้งขึ้นปีใหม่ วันนี้ถือว่าเป็นคอลัมน์เบาๆในวันส่งท้ายคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับ คอลัมน์พูดจาภาษาโลก